เมื่อต้นปีพ.ศ. 2567 ผมได้เดินทางมาที่ปราสาทสระสะแกที่ตั้งอยู่ที่ หนองกี่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ พอเข้ามาก็จะเป็นปราสาทที่มีขนาดไม่ใหญ่นักนะครับ เป็นปราสาทเล็กๆอยู่ในพื้นที่โล่งๆกว้างๆอยู่ในบริเวณวัดสระสะแก ก็มองเข้าไปก็จะมีแต่ฐานนะครับส่วนด้านบนนั้นก็ไม่มีร่องรอยของโบราณสถานอยู่ด้านบน ส่วนฐานนั้นก็เป็นฐานของศิลาแลง บนฐานนั้นก็จะมีอุปกรณ์ประกอบพิธีกรรม นะครับวางอยู่เป็นจำนวนมากเลยพอสมควรตามมุมต่างๆก็มีนะครับ แล้วก็ทางด้านบนนั้นก็จะมีเครื่องปั้นดินเผาชุดหนึ่งขึ้นไปวางไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ไม่ได้ทำให้ปราสาทนั้นเสียหายอะไรนะครับแต่บางครั้งบางคราวเราก็ต้องมานั่งพิจารณาว่ามันสมควรไหมนะครับที่จะไปทำอะไรข้างบนนั้นนะครับ ที่อื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะก็ไปบวงสรวงกันก็จะถูกต้องนะครับมากกว่าบางครั้งเราก็มีความเชื่อของเรานะครับเอา เสื้อผ้านะครับที่เป็นลักษณะของชุดนางไม้เอาไปแขวนเอาไว้ ก็ไม่ทราบว่านางไม้เขาชอบเสื้อแบบนี้ไหมนางไม้ก็ตัวขนาดนี้หรือเปล่าอ้วนกว่านี้ไหมหรือผอมกว่านี้ไหมเอาละมันเป็นเรื่อง ตามใจของมนุษย์ที่จะ เสกสรรปั้นแต่งให้นางไม้นั้นมีลักษณะอย่างไรนะครับ สวรรค์นรกนั้นมันก็เป็นเรื่องที่มนุษย์คิดขึ้นมาทั้งนั้นจินตนาการขึ้นมานะครับ แต่บังเอิญนะครับสวรรค์นรกที่มันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยที่อยู่เราทุกลมหายใจเนี่ยเรามักจะมองข้ามไปเราไปเอาสวรรค์นรกที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อเมื่อเราตายไปแล้ว นะครับ เอาละครับสิ่งต่างเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่พุทธศาสนานั้นก็ไม่ได้ห้ามนะครับสำหรับ ฆราวาสทั่วไป แต่บางครั้งแต่ในพระวินัยนั้นห้ามภิกษุให้ห้ามไปสอนห้ามไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องไสยศาสตร์นะครับ แต่ก็มีพระภิกษุบางรูป บวชเรียนมาก็ไม่ศึกษาพระธรรมวินัย ยังทำตนเป็นหมอผีอยู่นะครับ เอาละครับบางครั้งเอาพุทธรูปมาตั้งก็ไม่จำเป็นแล้วครับนะพุทธศาสนาไม่ได้เจริญเติบโตงอกงาม ด้วยเหตุอิฐปูนหรือทองเหลืองที่ยังปั้นเป็นรูปพุทธรูปนะครับ ความเจริญงอกงามพุทธศาสนานั้นมันอยู่ที่จิตใจของแต่ละคนนะครับเอาละครับเราก็ดูไปเรื่อยๆปราสาทหลังนี้นะครับจะมีรายละเอียดว่าด้านบนจะเป็นอะไรนั้นก็ เป็นข้อมูลของกรมศิลปากรนะครับจากนั้นผมก็พามาที่ปราสาทถนนหักนะครับตั้งอยู่ตำบล บ้านใหม่อำเภอหนองบุญมาก นะครับ จังหวัดนครราชสีมา ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งนะครับว่า ปราสาทหินขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเนี่ยก็ตั้งอยู่คล้ายๆกับตั้งอยู่กลางสระน้ำคล้ายๆกับตั้งอยู่กลางเกาะเลยนะครับ มีน้ำล้อมรอบ เกือบทุกด้านเลย แล้วก็มีช่องทางเดินเข้าไป เป็นช่องทางเดินก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆ2ต้นอยู่นะครับ สภาพของ ปราสาทนั้นแนวกำแพงนั้นค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์ พูดได้เลยว่าค่อนข้างสมบูรณ์เพราะอายุอานามก็ประมาณ1,000 ปีมาแล้ว ยังอยู่ในสภาพเช่นนี้ได้ทั้งที่แลดูแล้วเป็นพื้นที่ลุ่ม มีน้ำขังนะครับ แล้วก็มีน้ำท่วมด้วยในฤดูน้ำนะครับ แต่ก็ยังอยู่ได้นะครับ แล้วก็ถ่ายภาพบริเวณด้านข้างๆ ซึ่ง ทางราชการเขาก็จัดทำไว้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็น่าจะได้รับความร่วมมือจากทางด้านของชุมชนของวัดนะครับ ที่ไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรกับสถานโบราณสถานนี้มากนักนะครับ แล้วก็กำแพงนั้น อันนี้เป็นกำแพงที่ค่อนข้างชัดเจนทำให้เราเห็นเป็นชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 พอชั้นที่ 5 ก็จะมีลักษณะ ก้อนหินไอ้ก้อนศิลาแลงนั้นมีลาย นะครับชั้น 6 ชั้น 7 พอชั้นบนเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นก้อนศิลาแลงชนิดที่ว่ามีปีกนะครับ มีปีกแล้วตั้งทับเป็นแนวของกำแพง อันนี้ถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ ครับขออภัยไม่แน่ขออภัยครับด้านบนนั้นเป็นหินทรายนะครับ ด้านล่างเป็นศิลาแลง นะครับ ผมก็ถ่ายภาพรอบๆเลยนะครับ เวลาผมถ่ายภาพนั้นผมจะวนทางด้านขวาไป ให้รอบก่อนนะครับให้เห็นบรรยากาศ นะครับ ว่าเขาทำกำแพงกันอย่างไร ผมว่าปราสาทนี้เป็นปราสาทที่มีความชัดเจนมากเลยในการที่เราจะเห็นโครงสร้างว่าเขาทำกำแพงล้อมรอบนั้นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ครบทุกด้านเลยนะครับ ผมก็เลยถ่ายภาพมาจำนวนมากหน่อยนะครับ และผมก็น่าเชื่อว่ากำแพงเนี้ยคงจะ ได้รับการ ซ่อมแซมไม่เท่าไหร่นักนะครับไม่เท่าไหร่นัก เพราะว่าคงจะไม่พังทลายลงไปมากนัก แล้วก็ชิ้นส่วนอุปกรณ์ของ ก้อนหินนั่นก็ในส่วนของกำแพงนะครับ ก็ยังอยู่น่าจะครบถ้วนดีนะครับ ซึ่งอาจจะมีการเพิ่มเติมเสริมแต่งของกรมศิลปากรบ้างนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพเห็นภาพบรรยากาศต่างๆแล้ว ก็สบายใจนะครับ นี่คือสิ่งที่สร้างมานาน ประมาณ 1,000 ปี ไม่ต่ำกว่า 1,000 ปีนะครับ ในยุคของขอม ยุคของขอมนั้นก็จะเป็นยุคที่หลังจากทวาราวดีนะครับ ทวาราวดีนั้นก็จะเผยแพร่เข้ามามีอิทธิพลมากบริเวณทางด้านภาคกลางของประเทศไทย ทางด้านอีสานก็เข้ามาแต่เข้ามาไม่มากนักนะครับ พอยุคทวารดีหมดไปก็เป็นยุคขอม ตอนนี้เราก็มาทางด้านหน้านะครับมีทางเข้าเป็นซุ้มประตูเป็นโกปุระ บนพื้นนั้นก็จะมีร่องรอยของการตั้งวาง เสาหรือเป็นการตั้งวางวงกบประตู แต่บริเวณกำแพงบางส่วนก็มีการทรุดตัวเหมือนกัน ไม่มากนักนะครับ ก็เชื่อ เดินผ่านโกปุระเดินผ่านทางเข้าประตูเข้าไปก็จะเป็นช่องทางเดิน ซึ่งแต่เดิมนั้นด้านบนเนี้ยน่าจะมี หลังคาแล้วเราก็มาถึงตรงช่วงทางเดินที่ทำด้วยหินทรายเป็นที่ตั้งของ ประตูนะครับประตูตรงนี้ประตูแน่นอนเลยเป็นช่องเข้าไปแล้วก็มีพื้นฐาน เราก็มีโอกาสได้ถ่ายภาพออกมาด้านนอกเราอยู่ด้านในปราสาทแล้วก็ถ่ายภายในปราสาท แน่นอนครับภายในปราสาทนั้นก็จะมีทางเข้าเป็นโกปุระพอเดินเข้าไปผ่านประตูก็ทางซ้ายขวาก็จะมีที่โล่งๆปราสาทใหญ่หน่อยก็จะมีประตูทางเข้าทางด้านซ้ายด้านขวาเป็นประตูบริวาร ก็จะเป็นโครงสร้างที่ คล้ายๆกันเกือบทุกปราสาทเลยเป็นอย่างนี้นะครับจากนั้นเราก็เลยเข้ามาถึง ปราสาทประธานซึ่งอยู่ทาง ตรงกลางเลยครับก็เป็น อาคารขนาด ไม่ใหญ่นักเล็กๆแต่ดูสวยงามนะครับกระทัดรัดดีนะครับ จากนั้นผมก็ถือโอกาสถ่ายภาพออกไปทางด้านกำแพงซ้ายขวาให้เห็นถึงบรรยากาศด้านนอกของปราสาท ระหว่างที่โคปุระไปยังปราสาทประธานนั้นก็จะมี ฐานของ สิ่งก่อสร้างขวางอยู่หนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งที่นะครับก็ขนาดไม่ใหญ่นักนะครับ เป็นอิฐล้อมอยู่นะครับ ไปได้นะครับปราสาทหลังนี้ถ้ายังอยู่ครบนะครับน่าจะสวยงามมากเลย ด้านในก็มีการเซ่นไหว้อยู่พอประมาณ นะครับ การเซ่นไหว้นั้นเซ่นไหว้เสร็จก็ควรจะมาเก็บไปนะครับไม่ใช่ทิ้งเอาไว้ เป็นภาระของเทพเขานะ เทพเขาอาจจะ ไม่อยากเห็นพวกนี้ก็ได้นะครับไหว้ไปแล้วก็เอาไปนะครับอย่าทิ้งคาไว้ เราคิดเราเองนะครับว่าเทพเขาพอใจหรือไม่พอใจก็ไม่รู้แล้วครับก็ต้องทำให้มันเหมือนเดิมอ่ะถ้าจะมาบวงสรวงเสร็จก็ต้องเอาออกไปให้พร้อมนะครับ อย่าไปกังวลว่าเทพจะดื่มน้ำนานไม่นานก็นะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะดื่มน้ำนานไม่นานนะครับเก็บขวดไปด้วยนะครับ ทิ้งเอาไว้แล้วก็เดินขึ้นรถไปแล้วก็ทำพิธีแล้วก็สบายใจทิ้งขยะเอาไว้เขาเรียกขยะทางพิธีกรรมนะครับ นะครับแล้วก็ดูด้านบนนะครับมีเสามีคาน แล้วก็ฐานก็ยังมีร่องรอยที่สวยงามอยู่เลยนะครับ ร่องรอยแบบนี้นะครับก็ยืนยันได้นะครับ ว่าคงจะเป็นของเดิมเลยนะครับไม่ได้พังทลายลงมาแล้วกรมศิลป์เพื่อไปทำใหม่ไม่ใช่มันคง มั่นคงแข็งแรงมาอย่างนี้เลยนะครับเพราะร่องรอยมันพอจะสันนิษฐานได้แหละนะครับ แล้วลักษณะของอิฐลักษณะของผิวอิฐนะครับของก้อนศิลาแลง ของก้อนหินทรายนั้น ก็จะมีความเข้มความเงาเสมอเสมอกันถ้าเป็นของใหม่มันก็จะแดงๆเป็นแต้มๆ เอาละครับท่านก็ชมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับปราสาทบ้านถนนหัก ผมขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับการพูดของผม แต่การดูของท่านก็ต่อเนื่องไปเลยนะครับยังมีภาพสวยๆอยู่ข้างหน้าอีกหลายภาพเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ